วาฬกับเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มีวาฬสีน้ำเงินตัวหนึ่งชื่อว่าโซรา โซรามีเสียงร้องที่ไพเราะและแตกต่างจากวาฬตัวอื่นๆ เสียงของเขาไม่ดังไม่ทุ้ม ไม่ลึกเหมือนวาฬตัวอื่นๆ แต่มันเบานุ่มและสูงคล้ายกับขับกลอนของสายลม ทุกคืนโซราจะร้องเพลงในท้องทะเล แต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครฟัง วาฬตัวอื่นว่ายผ่านไปก็แค่เงียบ โลมาหัวเราะและกระซิบกันว่า เสียงแปลกจัง แม้แต่ฝูงปลาก็ยังไม่สนใจเสียงของโซราเลย โซราเริ่มสงสัยว่า เสียงของเรามันน่าเบื่อหรือเปล่านะ หรือเราไม่ควรร้องเลยดีกว่า วันหนึ่งโซลาตัดสินใจออกเดินทาง เขาอยากตามหาใครสักคนที่ได้ยินและเข้าใจเสียงของเขา เขาแหวกว่ายผ่านแนวปะการัง ถ้ำใต้น้ำ และฝูงแมงกะพรุนเรืองแสง เขาร้องเพลงเบาๆที่ปลายหางคลื่น แต่ก็ยังไม่มีเสียงใดตอบกลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง โซลาได้ยินเสียงอันแผ่วเบา เสียงหนึ่งที่คล้ายกัน ไม่ใช่เสียงของวาฬตัวใด แต่เป็นเสียงสะท้อนจากหุบเขาใต้น้ำ นั่นคือเสียงของเราที่กลับมาหาเราเอง เขานิ่งฟังและรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาด แม้เสียงจะไม่มีใครตอบแต่กลับมีความหมาย เพราะมันเป็นเสียงของหัวใจเขาเอง ในค่ำคืนต่อมา โซลาว่ายผ่านฝั่งที่ห่างไกล ที่นั่นเขาได้พบกับนางเงือกน้อย ที่นั่งอยู่บนโขดหิน นางเงือกน้อยเคี่ยวหูฟังอย่างตั้งใจ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้า เสียงของเจ้าช่างอบอุ่นเหมือนแสงจันทร์บนผิวน้ำ ข้าได้ยิน แม้เสียงจะเบาแต่หัวใจของเจ้ากลับดังมาก โซลานิ่งไปด้วยความตื้นตัน ไม่มีใครเคยบอกเขาแบบนี้เลย ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ยังคงร้องเพลงในทุกค่ำคืน แม้จะไม่มีผู้ฟังมากมาย แต่เขาไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวอีกเลย เพราะเขาได้พบว่า เสียงที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องดังที่สุด แค่เป็นเสียงของเราเองก็เพียงพอแล้ว แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรือเสียงของเราจะแตกต่างแค่ไหน หากเรายังเป็นตัวของตนเอง เสียงนั้นก็จะงดงามเสมอ และสักวันหนึ่ง เราจะพบคนที่ได้ยินและเข้าใจอย่างแท้จริง